วันมาฆบูชา เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของเหล่าพุทธศาสนิกชนทั่วโลก เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า เป็นวันที่พระภิกษุ 1,250 รูป มาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย และมีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นพร้อมกันถึง 4 ประการ และพระพุทธองค์ได้ทรงกระทำวิสุทธิอุโบสถ ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ซึ่งถือกันว่าเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นทั้งหลักการ อุดมการณ์และวิธีการปฏิบัติที่นำไปใช้ได้ในทุกสังคม มีเนื้อหาโดยสรุปคือ ให้ละความชั่วทุกชนิดทำความดีให้ถึงพร้อม และทำจิตใจให้ผ่องใส วันมาฆบูชามีประวัติความเป็นมาอย่างไร และมีความสำคัญต่อชาวพุทธทั่วโลกอย่างไร ติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ กับวิชาชีวิตคลิปนี้ ประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวันมาฆบูชา วันมาฆบูชาหมายถึง การบูชาในวันเพ็ญเดือนสามมาฆะเป็นชื่อของเดือนสามมาฆบูชานั้นย่อมาจากคำว่า มาฆปุรณมีบูชา แปลว่าการบูชาพระรัตนตรัยในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือนสามแต่ถ้าปีใดมีเดือนอธิกมาสคือมีเดือน8 2 ครั้ง วันมาฆบูชาก็จะเลื่อนไปเป็นวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน4ครับ ประวัติความเป็นมาของวันมาฆบูชานั้น เกิดขึ้นหลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6และได้ทรงประกาศพระศาสนา โดยส่งพระอรหันตสาวกออกไปจาริกเพื่อเผยแผ่พระพุทธธรรมคำสอนจากสถานที่ต่างๆ จนเวลาล่วงไปได้9 เดือน ขณะนั้นเมื่อเสร็จสิ้นพุทธกิจ คือการแสดงธรรมเวทนาปริคหสูตร โปรดทีฆนขปริพาชก ซึ่งเป็นหลานชายของพระสารีบุตร จนได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน และพระสารีบุตรก็ได้บรรลุพระอรหันต์ขณะยืนถวายงานพัดแด่พระพุทธองค์ที่ถ้ำสุกรคาตาแล้ว พระพุทธองค์ได้ทรงเสด็จมาประทับที่วัดเวฬุวัน เมืองราชคฤห์แคว้นมคธ ประเทศอินเดียในปัจจุบัน วันนั้นตรงกับวันเพ็ญเดือนมาฆะหรือเดือนสามในช่วงเวลาบ่าย พระอรหันตสาวกของพระพุทธองค์มาประชุมพร้อมกันณที่ประทับของพระองค์ นับเป็นเหตุอัศจรรย์ที่มีองค์ประกอบสำคัญสี่ศัพท์ได้ดังนี้คือจตุ แปลว่าสี่ องค์ แปลว่าส่วน สันนิบาต แปลว่าการประชุม เพราะฉะนั้นจตุรงคสันนิบาตจึงหมายความว่า การประชุมด้วยองค์สี่กล่าวคือ มีเหตุการณ์พิเศษอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันในวันนี้สี่ประการคือ 1. เป็นวันพระขึ้น15ค่ำที่เรียกว่าวันอุโบสถ พระจันทร์เต็มดวงเสวยมาฆฤกษ์ 2. พระภิกษุ 1,250 รูปมาประชุมพร้อมกันโดยมิได้มีการนัดหมายทางวาจา คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ใช้ให้ใครไปเรียกมา แต่ต่างองค์ก็ต่างรู้ด้วยญาณทัศนะของท่านเอง แล้วก็ต่างองค์ต่างมาจากแต่ละทิศ 3. พระภิกษุทั้งหมดนั้นต่างเป็นพระอรหันต์ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง ทรงอภิญญา มีฤทธิ์ มีตาทิพย์ หูทิพย์ ระลึกชาติได้ สามารถรู้ใจผู้อื่น 4. พระภิกษุทั้งหมดนั้นล้วนเป็นเอหิภิกขุ คือได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธองค์ เมื่อพระภิกษุทั้งหมดมาประชุมพร้อมกันแล้ว พระบรมศาสดาจึงทรงประทานโอวาทที่เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเป็นหลักคำสอนอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ซึ่งนับเป็นอุดมการณ์ หลักการ และวิธีการในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ซึ่งพระองค์ได้แสดงโอวาทปาติโมกข์นี้แก่ที่ประชุมสงฆ์ตลอดมาเป็นเวลาถึง 20 พรรษา ก่อนที่จะโปรดให้สวดปาติโมกข์เพื่อทบทวนศีลของพระภิกษุอย่างในปัจจุบันนี้แทน ซึ่งโอวาทปาติโมกข์นั้นประกอบด้วย อุดมการณ์ 3 หลักการ 3 และวิธีการ 6 อุดมการณ์คือเป้าหมายชีวิตอันสูงสุดของชาวพุทธและชาวโลกทั้งมวล มี3ประการดังนี้ 1. ขันติปรมังตโปตีติขา ความอดทนคือความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง เกิดเป็นคนต้องอดทนจึงจะได้ดี ถ้าไม่อดทนก็เอาดีไม่ได้ เพราะว่าเกิดมาก็เป็นทุกข์ตั้งแต่เกิด เมื่อชีวิตเป็นทุกข์ก็ต้องทนอยู่สู้ต่อไป เพราะความอดทนเป็นเครื่องเผากิเลสชั้นเยี่ยม ต้องอดทนไม่ทำความชั่ว ทำแต่ความดีอย่างเดียว 2. นิพพานังปรมังวทันติพุทธา พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงสอนเหมือนกันว่า พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ต้องอดทน ละชั่ว ทำดี ทำจิตให้ผ่องใส จนกว่าจะหมดกิเลส จึงจะเข้าถึงพระนิพพานได้ 3. นะหิปปชิโต ปรูปคาตี สมโนโหติปรังวิเหทยันโต นักบวชผู้ฆ่าสัตว์อื่น เบียดเบียนสัตว์อื่น ไม่ชื่อว่าสมณะเลย ขณะที่ยังไปไม่ถึงพระนิพพาน ก็ให้สำรวมกายวาจาใจให้ดี อย่าไปทำบาปใหม่เพิ่มอีก เพราะมีกฎแห่งกรรมควบคุมอยู่ เมื่อพลาดพลั้งทำบาปกรรม ก็ต้องไปทนทุกข์ทรมานในอบายภูมิ ยืดเวลาที่จะเข้าพระนิพพานไปอีกยาวนาน ถ้าก่อเวรเพิ่ม ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม แสดงว่าไม่อดทน ถ้าไม่อดทนก็ไปไม่ถึงพระนิพพาน หลักการคือกฎเกณฑ์ของชาวพุทธและชาวโลกทั้งมวล ในการตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำสิ่งใด ถ้าผิดหลักการก็ไม่ทำ แต่ถ้าไม่ผิดหลักการจึงค่อยทำ มี3ประการดังนี้ 1. สัพพปาปัสสะอาการนัง ไม่ทำบาปกรรมทุกชนิด ทั้งทางกายวาจาใจ ไม่ว่าจะบาปมากหรือน้อยก็ตาม ทั้งในที่ลับหรือที่แจ้ง เพราะมีกฎแห่งกรรมคอยบังคับอยู่ เมื่อพลาดพลั้งทำบาปกรรมก็ต้องไปเสวยวิบากกรรม เวียนว่ายตายเกิดอีกยาวนานไม่จบไม่สิ้น ดังนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามในชีวิตต้องถามตัวเองว่าบาปไหม ถ้าบาปก็ไม่ทำ 2. กุศลสูปสัมปทา ทำความดีให้ถึงพร้อม ความดีอะไรที่มีอยู่ในโลกนี้ ถ้ามีโอกาสต้องทำให้เต็มที่ ทุกความดีทุกบุญที่มาถึงก็ทำอย่างสุดกำลังสุดหัวใจ ให้กายวาจาใจถึงพร้อมด้วยความดี มีแต่ความดีล้วนๆอย่างเดียว 3. สจิตตปริโยทปนัง กลั่นจิตของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใสตลอดเวลา หมั่นบำเพ็ญเพียร นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมทุกวันไม่ให้ขาด เมื่อใจผ่องใสมากเข้า จึงจะถึงพระนิพพานได้ วิธีการคือแนวทางปฏิบัติตนอันเป็นคุณลักษณะที่ดีของชาวพุทธและชาวโลกทั้งมวล มี 6 ประการคือ 1. อนุปวาโท พระอรหันต์หรือพระอาจารย์ ผู้เผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ต้องไม่ว่าร้าย ไม่โจมตี ไม่นินทาใคร เว้นขาดจากความชั่วทางวาจา 2. อนุปคาโต ไม่ทำร้าย ไม่เบียดเบียน ไม่ทำให้ใครได้รับความเดือดร้อน เว้นขาดจากความชั่วทางกาย 3. ปาติโมกเขจะสังวโร สำรวมในศีลและมารยาทให้ดี คือต้องมีศีล 227 ข้อครบถ้วนบริสุทธิ์บริบูรณ์ 4. มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง รู้ประมาณในการบริโภค คือรู้จักประมาณในการฉัน รับมาให้พอประมาณ รับมาแค่พอประทังชีวิต 5. ปันตัญจะสยนาสนัง เลือกนอนเลือกนั่งในที่อันสงบ จะได้มีโอกาสในการบำเพ็ญเพียร ประพฤติปฏิบัติธรรม และ 6. อธิจิตเตจะอาโยโค มารักษาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสตลอดเวลา โดยมันทำสมาธิในทุกอิริยาบถทั้งยืนเดินนั่งนอน ส่วนการปฏิบัติตนสำหรับพุทธศาสนิกชนในวันมาฆบูชาคือ ในเวลาเช้าก็มาสั่งสมบุญด้วยการตักบาตรแด่พระภิกษุ หรือจัดสรรภัตตาหารหวานคาวไปทำบุญ ฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัดใกล้บ้าน หรือวัดที่คุ้นเคย ในเวลาบ่ายก็ไปฟังพระแสดงพระธรรมเทศนา ในเวลาค่ำก็พากันนำดอกไม้ธูปเทียนไปที่วัดเพื่อชุมนุมกันทำพิธีเวียนเทียน และจุดประทีปเพื่อบูชาพระรัตนตรัย อันเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด และน้อมนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ที่ทรงแสดงไว้ในวันมาฆบูชา คือโอวาทปาติโมกข์ไว้เป็นหลักปฏิบัติในการดำเนินชีวิต ในฐานะชาวพุทธที่ดีสืบต่อไป